สวัสดีค่ะ ภาพเอ็นมูภาพนี้นะคะหยงก็ วาดไปแล้วตั้งแต่ช่วงปีใหม่นะคะ เป็นช่วงที่เพิ่งจะ เข้าสู่ ดินแดนดาบพิฆาตอสูรใหม่ๆเลย ก็ได้รู้จักกับ คุณต้อมกราดิอุสนะคะ ไม่ได้หมายถึงรู้จักเป็นการส่วนตัวนะ หมายถึงว่ารู้จักช่องของเขาอะนะคะ เพราะว่าตอนแรกที่เราเข้าไปดู ดูดาบพิฆาตอสูรเนี่ยนะ เราเราไม่รู้ว่า ใครมาเป็นเป็นผู้ให้เสียงพากย์บ้าง เราก็เข้าใจว่า ก็คงใช้นักพากย์ เนี่ยแหละ เป็นคนเป็นผู้พากย์เป็นผู้ให้เสียง แล้วก็มีแขกรับเชิญหนึ่งคนก็คือคุณไอซ์พาริสนะคะ เราอ่ะไม่ได้เป็นแฟนเรื่องนี้มาแต่แรก พี่เอกับพี่ๆนักพากย์เขาจัดกิจกรรมใช่ไหม เหมาลงดูกันอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยตามไปด้วย ทั้งที่ก็ไม่ได้เป็นแฟนแฟนหนังหรอก ไม่ได้เป็นแฟนการ์ตูนหรอก แต่ว่าเราตามพี่เอไปนี่แหละ เอ่อ จากการที่เราซื้อบัตรเข้าไปดูใช่ไหม เราตัดสินใจเข้าไปดูดาบพิฆาตอสูรแล้ว เราก็มีการทำการบ้าน คือไปตามดูอนิเมะจน เอ่อ ทำไปทำมาติดนะฮะ <laughs> ติดการ์ตูนเรื่องนี้ไปด้วย ก็เลย ทำให้มีการกลับมาหาอ่านรีวิว หาอ่าน เออ ไม่ใช่อ่าน หาฟังรีวิว ดูคลิปรีวิวต่างๆจาก ที่ต่างๆมากมายนะคะ แล้วก็ไปไปมาๆก็คือไปเจอช่องของคุณต้อมใน YouTube นะ ทำให้เราได้รู้จัก พี่นักพากย์จากเรื่องนี้แบบ แบบใกล้ชิดเข้าไปอีกอะ ไปด้วยนะคะ เออ เออ แล้วก็เพราะคุณต้อมอีกเหมือนกัน ที่ทำให้เรารู้ว่านอกจากคุณไอซ์พาริสแล้ว คนอื่นๆที่พากย์ก็มี ที่ไม่ใช่นักพากย์มืออาชีพพากย์อยู่ด้วย ซึ่งตอนนั้นน่ะ ที่เราดูน่ะ เรา เราไม่รู้เลยอะ เราไม่รู้เลยว่า เราไม่รู้เลยว่ามีคนที่ไม่ใช่นักพากย์มาพากย์ด้วย มาร่วมพากย์ด้วยอะไรอย่างเงี้ย อย่างตัวเอ็นมุกของคุณตั้มก็เหมือนกัน ก็เหมือนกัน คือเราไม่ได้แบบตะขิดตะขวงใจเลยว่า เออ เป็นนักพากย์รับเชิญนะ หรืออะไรแบบนี้ ซึ่งพวกเขาทำได้ดีมากแล้ว ทำให้คนที่สนับสนุนงานพากย์ไทยอย่างเรามานานๆเนี่ย ไม่รู้สึกแปลกปลอม อะไรใดๆเลย ตัวคุณต้อมเองนี่ก็เป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่มีแฟนคลับเยอะมากนะคะ สไตล์การทำคลิปของเขาก็เป็นกันเอง ในขณะเดียวกันก็ดูมือเป็นมืออาชีพเนาะ ที่สำคัญเขาวางตัวดีมากๆ ต่อแขกรับเชิญที่เขาเชิญเข้ามา เออ เรา เราชื่น เราชื่นชมตรงนี้ของเขามากจริงๆอะ <laughs> คลิปที่ประทับใจคลิปหนึ่งก็คงเป็น <coughs> คลิป React รีวิวดาบพิฆาตอสูรของพี่ท็อปหนอนหนัง ที่ เราบอกเลยว่าเออทำเอาเราน้ำตาหลั่งไปด้วยตามไปด้วยเลย <laughs> นะคะ พี่บางคนเนี่ย พี่บางคนอ่ะผลงานของเขานะคะ ก็วนเวียนอยู่ใกล้ตัวเรามาตั้งแต่เด็กแล้วอ่ะ แต่ก็เพิ่งมารู้เอาก็จากช่องคุณต้อมนี่แหละ <laughs> เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์มาก โอ้โห ตั้งแต่ ตั้งแต่รู้จักดาบพิฆาตอสูร ตั้งแต่รู้จักพี่นักพากย์ในนี้ <laughs> เซอร์ไพรส์หลายอย่างมากๆจริงๆ แล้วก็รู้สึกฉันได้อะไรจาก จากประสบการณ์ครั้งนี้เยอะมากจริงๆ โดยเฉพาะพี่ๆหลายคนนะ ก็เป็นกำลังใจให้เราลุกขึ้นมาทำอะไรใหม่ๆ ที่เราอยากทำมานานแล้วแต่ไม่กล้าทำสักทีเนี่ย อาจจะไม่ใช่โดยตรงนะ อาจจะไม่ใช่โดยตรง เราอาจจะไม่ได้ ไม่ได้อาจจะต้องไปดิผิวแบบพี่เติ้ล ความ ความพยายามของพี่เขาหรือว่าผลลัพธ์ที่พี่เขาพยายามทำออก มันทำให้เรารู้สึกว่า ฉันต้อง ฉันต้องลุกขึ้นสู้ <laughs> ฉันต้องลุกขึ้นมาต่อสู้และ ต้องลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อที่จะ เพื่อที่จะให้ ให้ความ ความแบบอยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่อยู่ในใจเรามาตลอดอะ มันได้รับการตอบสนอง มันได้ทำอะ ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราอยากจะ ถ่ายทอด อยากจะบอกความในใจเกี่ยวกับการ ประสบการณ์การติดการ์ตูนเรื่องนี้นะคะ รู้สึกดีจริงๆที่วันนั้นตัดสินใจ ซื้อตั๋ว เข้าไปดูดาบพิฆาตอสูร นะคะ เราได้อะไรกลับมามากมายแล้ว ณ ตอนนั้นเราพูดออกมาเลยว่าดาบพิฆาตอสูรและประสบการณ์ที่ได้จากการ ติด เออ ได้ ได้จากการดูดาบพิฆาตอสูร เหมือนเป็นของขวัญปีใหม่สำหรับเราเลย ก็ว่าได้นะคะ โอเค ขอบคุณทุกคนที่รับชมและรับฟังกันมาตอนนี้นะคะ มันก็เลยมีบางคนที่ โอ๊ย ไม่ดูพากย์ไทยสาวแท็กอย่างเดียว เราก็ไม่ว่ากันก็แล้วแต่เทสของเขานะ แต่ว่า คุณจะชอบอะไรไม่ชอบอะไรอะ เรื่องของคุณเลย เราไม่ว่ากัน แต่สิ่งหนึ่งที่ควรจะจะมีทุกคนก็คือ ต้อง ความเคารพกันและกันนะคุณ <coughs> สิ่งที่คุณต้อมเจอในสถานการณ์ตอนนั้นน่ะ คือเขาถูก แทบจะเรียก ว่าคุกคามก็ได้นะ คือเขาถูก inbox เข้ามา ว่าถึงใน account ส่วนตัวเลย ซึ่งก็ไม่เข้าใจว่า ทำแบบนั้นทำไม เขาไม่ได้ไปทำร้ายคุณนะ แล้วคุณมาทำร้ายฉันทำไมนะ ซึ่งเราก็เข้าใจความรู้สึกเขา เราเราฟังฟังเขาเล่าแล้ว สะท้อนอกสะท้อนใจ คือเราเข้าใจเขามากนะ ด้วยความที่เราเองก็ทำงานในจุดที่ที่ต้องรองรับอารมณ์คนอื่น ที่สาดอารมณ์ใส่ผ่านคีย์บอร์ดเราใส่เราเหมือนกันเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องสนุกเลยคุณ กับการที่โดนใครก็ไม่รู้มาว่าเอาทั้งที่เออฉันก็ไม่ได้ทำผิดอะไรขนาดนั้น แล้วก็เพราะ เหตุนี้แหละทำให้ เมื่อ ช่องรีวิวช่องนั้นนะคะที่คุณต้อมนั่งดูอยู่แล้ว เขา การันตีรีวิวว่าภาคไทยของดาบพิฆาตอสูร ทำออกมาได้ ดี คุณต้อมถึงกับ ร้องไห้ออกมาตอนที่เขากำลังไลฟ์อยู่ และเราที่ ฟังอยู่นอกจอนั้นก็น้ำตาร่วงเผาะเผาะ เรารู้สึกว่าเราดีใจไปกับเขาด้วยจริงๆอ่ะที่มีคนชอบในสิ่งที่เขากำลังทำ ชอบในสิ่งที่เขาตั้งใจ คือคุณต้องรู้ว่าเขาทุ่มเทกับการเป็นเอ็นมุขนาดไหนอ่ะ แล้วเขาควรจะได้รับสิ่งดีๆกลับมากับความตั้งใจนั้นถูกไหมอ่ะ ก็ต้องขอบคุณคิเมซึโนะยายบะนะคะที่ เหมือนกับเป็นประตูเปิดเข้ามาให้เราได้รู้จักคนเก่งๆคนมีฝีมือมากขึ้นอีกกลุ่มหนึ่งเนาะ เรียกว่าเป็นของขวัญปีใหม่ให้หยงปีนี้เลยก็ได้นะ โอ้นักพากย์ทุกคนเลยพี่แจนด้วยโอ้พี่แจนโอ้ย พี่แจนเนี่ยนะ ตอนแรกหยงเนี่ยไม่รู้จักพี่แจนหรอกพี่แจนก็เป็นหนึ่งในนักพากย์เรื่องนี้เหมือนกันนะคะแล้วก็มารู้จักพี่แจน มารู้จักพี่แจนหลังจากหลังจากช่องคุณต้อมนี่แหละก็คือคุณต้อมเขาทำคลิปก็เชิญพี่แจนมาคุยใช่ไหม แล้วก็ทำให้เราอะรู้จักรู้รู้รู้จักผู้หญิงคนนี้มากขึ้นแล้วก็ <laughs> จะรู้สึกชอบในในตัวตนของเขาอะ รู้สึกชอบในความเป็นพี่แจนอะแบบ พี่สาว <laughs> พี่สาวฉัน โอ้ยรักเลย ความแบบอืม หงุดเงี้ยว <laughs> ชอบชอบชอบเออแล้วก็วันที่ วันที่มีกิจกรรมอะ หยงอะไปสายก็เลยทำให้ไม่ได้ตั๋ว กิจกรรมมันก็ไปถึงตอนท้ายๆแล้วใช่ไหมอยู่ในช่วงแบบแจกของรางวัลจับฉลากกันอะไรอย่างเงี้ย ไอเราก็ ก็นั่งเหงาๆอยู่แล้วเห็นพี่แจนอยู่พอดี หยงก็เลย เดินเข้าไปขอ เออ <coughs> ขอโปสเตอร์พี่แจน แล้วพี่แจนก็หยิบโปสเตอร์มาให้หยง พร้อมกับรอยยิ้มที่แบบชวนฝันมากๆ เลยยิ่งรู้สึกว่าเอ้ยชอบจังเลยอ่ะทำไมเป็นพี่สาวที่น่ารักขนาดนี้ ผู้พากย์อิโนสุเกะก็คือพี่เติ้ล นนโพสี <laughs> นนสีโพนะคะ พี่เติ้ลเป็นนักพากย์ที่เก่งนะ เพราะว่าเขา เขาไม่ได้เป็นคนที่แบบเกิดมาแล้วก็พูดเสียง <laughs> แบบอะไรแบบนั้นตั้งแต่เกิดแน่ๆมันต้องมาจากการฝึกซ้อมการแกะซาวการอะไรของเขาอะใช่ไหม แล้วเขาสามารถทำได้ถึงขนาดนั้นอะฉันแบบว้าว อะไร ทำไมทำได้ขนาดนั้น แต่สิ่งที่ทำให้ฉันชอบเขาจริงๆอะ คือตัวเขานั่นแหละ อ่ะเรื่องนี้มันต้องเท้าความ การที่เราได้รู้จักคุณต้อม ก็ทำให้เราได้รู้จัก พี่แจน และการที่ทำให้เรารู้จัก พี่แจนก็นำมาสู่การรู้จักพี่เติ้ลด้วย เราก็ หากันจนเจอ เราก็ติดตามเขาใช่ไหม ติดตามเพจเขา แล้วพี่เติ้ลเป็นคนที่ตอบคอมเมนต์ไวมาก เป็นกันเองกับลูกเพจมาก มันจังหวะที่ทำให้ฉันรู้สึกว่าฉันถอนตัวไม่ขึ้นเลยก็คือตอนที่พี่เขาอะ คอสเป็น ซากุระจังอะ คือตอนที่ฉันไปติดตามเขาเขายังอยู่ในร่างผู้ชายอยู่ เขายังเป็นผู้ชายอยู่ แล้ว วันดีคืนดีอยู่ๆเขาไปคอสเป็นซากุระจังแล้วแบบน่ารักมาก แล้วฉันฉันรู้สึกว่าฉันมองเขา อีก มองเขาอีกภาพนึงไปเลยอะแบบเนี่ยเหรอฮา ฮาชิบิระอินุสุเกะผู้ ผู้เกรียน เจ้าแห่งป่า ผู้แข็งกระด้างกลายมาเป็นซากุระจังที่น่ารักโอ้โหตายแล้ว ฉันจะไปไหนรอดล่ะ <laughs> เอาฉันไปทอดเลยแล้วก็ประกอบกับ เรื่องราวต่างๆที่อยู่ในเพจของพี่เขาอะนะคะ ทำให้เรารู้สึกว่าพี่เขาเป็นคนที่ มีความฝันแล้วก็สู้แล้วก็เป็นคนที่ทัศนคติดีคนหนึ่งและที่สำคัญนะเธอ สมัยเด็กๆอะ การ์ตูนที่ฉันชอบเรื่องหนึ่งอะ คือเรื่องตินตินเว้ย อ่ะ แล้วเรื่องตินตินคืออะไร คือเรื่องที่พี่เติ้ลพากย์เป็นเรื่องแรก คือการ์ตูนเรื่องแจ้งเกิดของพี่เติ้ลเขาแล้วฉันแบบเฮ้ย ฉันอะเอาจริงๆฉันหลงรักตินตินหลงรักเสียงตินตินตอนนั้นมาก ถึงแม้ฉันจะไม่รู้ว่าเป็นเสียงใครก็ตาม พี่เขาอยู่รอบตัวฉันน่ะ เขาอยู่รอบตัวฉันมาตลอด เอาเป็นว่ายินดีที่ได้รู้จักทั้งคู่เลยจริงๆนั่นแหละโอเค ก็ขอพูด ขอ พูดความในใจเอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะ แล้วก็